สวัสดีครับเรามาดูดวงครึ่งปีกันนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะดูเป็นภาพรวมให้แล้วก็ไปเรื่องสำคัญกันทีละเรื่องครับเราไปที่นะครับวันที่1กรกฎาคมครับปรากฏว่าดาวเสาร์นะครับย้ายเข้าไปอยู่ในภพอริดาวราหูนั้นเป็นเกษตรและดาวพฤหัสอยู่ในเรือนสุภะดาวประจำตัวเองจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะวันที่2กรกฎาคมทำให้คนลัคนาราศีตุลนั้นไม่สามารถย้ายงานเปลี่ยนงานหรือลงทุนอะไรใหม่ๆได้ครับประกอบกับดาวอังคารที่โดนดาวราหูเล็งทำให้คนลัคนาราศีตุลนั้นอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆในชีวิตอยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆแต่อาจารย์ว่าหลังจากที่2กรกฎาคมไปพอดาวประจำตัวย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะแล้วมันไม่สามารถทำได้แล้วก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุด้วยคนลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยหรือผ่าตัดในช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ครับหลังจากนั้นดาวพุธจะโคจรถอยหลังในเรือนภพการงานทำให้คนลัคนาราศีตุลนั้นมีอุปสรรคปัญหาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันการเจรจาอะไรต่างๆไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ในช่วงนี้ครับและจุดที่หนักหนาสาหัสที่สุดคือในช่วงที่13กรกฎาคมครับดาวเสาร์นั้นโคจรอยู่ในภพอริเพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับอยากจะซื้อรถซื้อบ้านในช่วงนี้ไม่สามารถทำได้ครับ1ดาวประจำตัวโคจรอยู่ในภพมรณะแถมดาวเสาร์นั้นโคจรถอยหลังและอยู่ในภพอริทำให้ท่านต้องระวังเรื่องการขับรถขับลาเป็นอย่างมากต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ครับหลังจากนั้นวันที่ 17 กรกฎาคมดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวความสำเร็จครับโคจรเข้ามาอยู่ในภพการงานทำให้เรื่องงานจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีแต่ด้วยความที่พุธถอยหลังอาจจะรออีกสักเล็กน้อยครับหลังจากนั้นวันที่ 19 กรกฎาคมดาวเกตกับดาวพุธนั้นโคจรกลับไปอยู่ในภพสุภะทำให้คนลัคนาราศีตุลนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้ พูดคุยเจรจาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เคยคุยกันมาแล้วในช่วงเมษาพฤษภามิถุนาแล้วมันไม่ได้ข้อสรุปอาจจะมีการกลับไปคุยใหม่ในช่วงเวลาดังกล่าวครับหลังจากนั้นวันที่นะครับ27 กรกฎาคมดาวศุกร์นั้นย้ายออกจากภพมรณะทำให้ด้านจิตใจดีขึ้นครับแต่ดาวอังคารซึ่งเป็นทั้งดาวการเงินแล้วก็ดาวความรักโคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศและได้ตำแหน่งมหาจักรทำให้คนลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะลงทุนย้ายงานเปลี่ยนงานหรือทำอะไรใหม่ๆได้นะครับกลับกันด้วยความที่ดาวเสาร์นั้นทำร้ายดาวอังคารท่านต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องความรักการลงทุนแล้วก็ท่านเองก็จะมีค่าใช้จ่ายในครอบครัวเข้ามาหรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมรถซ่อมบ้าน อะไรต่างๆในช่วงเวลานี้ครับหลังจากนั้นวันที่1สิงหาดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติครับวันที่3สิงหาดาวพุธย้ายเข้าไปอยู่ในภพการงานและอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวความสำเร็จของคนลัคนาราศีตุลทำให้เรื่องงานมีความก้าวหน้าได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็ใครที่รอข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานน่าจะเป็นในช่วงนี้อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจแต่อย่างที่อาจารย์ได้เรียนให้ทราบว่าอย่าเพิ่งลงทุนในช่วงนี้สิ่งที่ทำอาจจะประสบผลดีแต่ว่าอย่าเพิ่งลงทุนอะไรใหม่ๆอย่าเพิ่งย้ายงานเปลี่ยนงานตรงนี้ก็ให้มันมีความมั่นคงมากกว่านี้ก่อนครับหลังจากนั้นวันที่17สิงหาดาวอาทิตย์ย้ายราศีนะครับดาวอาทิตย์เองเล็งกับดาวราหูในช่วงนี้ท่านจะโดนชักชวนไปลงทุนอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้แต่ถ้ามองเรื่องรายได้อาจารย์ว่ายังดีอยู่เพียงแต่ว่าอย่าเพิ่งลงทุนอะไรใหม่ๆครับหลังจากนั้นวันที่22ดาวศุกร์เองย้ายเข้าไปอยู่ในภพการงานได้ตำแหน่งราชาโชคทำให้คนลัคนาราศีตุลนั้นนะครับมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วก็มุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องการงานมากขึ้นครับแต่อีกมุมนึงดาวศุกร์เองเป็นดาวมรณะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุจากการเดินทางโดยเฉพาะน้ำเป็นหลักเช่นนะครับฝนตกน้ำท่วมใหญ่หรือว่าน้ำถนนลื่นบนเส้นทางอาจจะทำให้รถนั้นเกิดอุบัติเหตุได้เพราะว่าในส่วนของดาวเสาร์กับดาวอังคารนั้นโคจรเล็งกันอาจจะต้องระวังเรื่องการเบรกกระชั้นชิดโดนชนท้ายหรือไปชนท้ายชาวบ้านเขาอะไรลักษณะนั้นครับหลังจากนั้นวันที่23สิงหาดาวเสาร์ก็จะย้าย กลับมาอยู่กับดาวราหูซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ดาวอังคารไม่โดนทำร้ายทำให้ค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องบ้านหายไปครับแล้วก็ในวันที่25สิงหาดาวพุธย้ายราศีในช่วงนี้ท่านต้องระวังจะมีปากเสียงหรือทะเลาะกับหัวหน้าเจ้านายหรือคนที่ตำแหน่งใหญ่กว่าอาจจะโดนดิสเครดิตอาจจะโดนข่าวปลอมได้ก็อยากให้ระวังตรงนี้ด้วยครับหลังจากนั้นวันที่11กันยาดาวพุธเองย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพ วินาศแต่เป็นเกษตรและเป็นอุดอาจารย์ก็มองว่าในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ถูกหวยหรือมีรายได้เสริมเข้ามาครับแต่ว่าถ้าจะลงทุนอะไรอาจารย์มองให้เลยวันที่12นะครับกันยาเสียก่อนให้ดาวอังคารนั้นย้ายออกมาจากภพวินาศการเงินจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็ตัวดาวอาทิตย์เองก็เป็นเกษตรทุกอย่างเนี่ยนะครับถ้าจะตัดสินใจอะไรระยะสั้นก็จะมีมุมดาวตั้งแต่วันที่12 13 14 15 ครับหลังจากนั้นวันที่ 16 กันยาดาวศุกร์จะย้ายมาโดนดาวเสาร์เล็งแล้วก็ดาวเกตนั้นจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะเกตกับมฤตยูนั้นเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดแล้วก็อุบัติเหตุอยู่แล้วเพราะนั้นคนลัคนาราศีตุลจะต้องระวังในช่วงนี้เป็นที่สุดครับศุกร์ที่โดนดาวเสาร์เล็งต้องระวังเรื่องความรักการเงินการงานแล้วก็สุขภาพเรียกว่าต้องระวังทุกอย่างเพราะดาวศุกร์เองเป็นดาวประจำตัวเท่ากับดาวศุกร์ที่อุตส่าห์ย้ายเข้าไปอยู่ในภพความสำเร็จนั้นในช่วงนี้ก็จะโดนอิจฉาใส่ร้ายกลั่นแกล้งครับหลังจากนั้นในช่วงวันที่17กันยาดาวอาทิตย์ย้ายราศีอาจารย์มองว่าถ้าใครนะครับรอข่าวดีเกี่ยวกับต่างประเทศทางไกลหรือรอการตอบรับอะไรอยู่น่าจะมีข่าวดีเข้ามาในช่วงนี้แต่อย่างไรเสียถ้าจะต้องมีการตัดสินใจอะไรใหญ่ๆจริงๆอาจารย์แนะนำให้เป็นช่วงวันที่4พฤศจิกาไปเลยดีกว่าครับเรื่องการเงินไม่ต้องห่วงครับหลังจากวันที่12กันยาที่ดาวอังคารนั้นย้ายมาทับตัวการเงินจะดีขึ้นแต่ดาวศุกร์ที่โดนดาวเสาร์เล็งแบบนี้อาจารย์ไม่แนะนำให้ขยับขยายครับเพราะเป็นดาวคู่ศัตรูใหญ่นะครับแม้ว่าจะมีความลำบากยากเย็นอยู่ตรงนี้แต่ย้ายไปก็อาจจะเจอหนักกว่าได้ก็ไม่อยากให้ย้ายไปไหนครับหลังจากนั้นวันที่28กันยา ดาวพุธนะครับโคจรย้ายมาทับตัวอาจารย์มองว่าในช่วงนี้คนลัคนาราศีตุลจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรต่างๆเข้ามาค่อนข้างเยอะครับแล้วก็วันที่29กันยาดาวมฤตยูโคจรถอยหลังถือเป็นจุดไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุอยากให้คนลัคนาราศีตุลทำบุญปล่อยชีวิตแล้วก็ทำสังฆทานทุกวันในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับจากหนักเป็นเบาจากเบาจะเป็นไม่เกิดครับวันที่2ตุลาดาวพฤหัสย้ายเข้าไปอยู่ในภพการงานและดาวพฤหัสเป็นอุดแสดงว่าจะมีเมกะโปรเจกต์เข้ามาให้คนลัคนาราศีตุลได้ลองทำได้นะครับได้เจออะไรใหม่ๆที่เป็นงานใหญ่งานเบ้งซึ่งตรงนี้เนี่ยพฤหัสยังไม่ได้ย้ายมา 100% นะครับเดี๋ยวพฤหัสก็จะย้ายกลับไปที่ราศีเมถุนอีกรอบหนึ่งครับหลังจากนั้นวันที่11ตุลา ดาวศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศแต่อย่างน้อยดาวศุกร์กับดาวเสาร์ก็ไม่ได้เล็งกันแล้วแล้วก็หลังจาก11ตุลาไปนะครับคนลัคนาราศีตุลก็สบายใจได้ครับไม่มีดาวอะไรนะครับที่ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เล็งกันทำให้ทุกอย่างนั้นนะครับอาจจะติดขัดบ้างแต่ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้ครับหลังจากนั้นวันที่18ตุลาดาวอาทิตย์โคจรทับตัวทำให้เป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากแล้วก็อาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังหรืออาจจะมีงานใหญ่เข้ามาทำให้ได้เงินได้ทองแต่จะเป็นงานที่นะครับมีคนแนะนำมาหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่จับยัดให้อะไรลักษณะนั้นครับหลังจากนั้นวันที่ 24 ตุลาดาวพุธครับย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้อาจารย์ว่าจะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันครับแต่หลังจากนั้นครับวันที่ 26 ตุลาดาวอังคารย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านตัวเองเท่ากับว่า เรื่องรายได้ไม่ต้องกลัวครับดาวความสำเร็จโคจรทับตัวดาวการเงินเข้าไปอยู่ในบ้านตัวเองแสดงว่าในช่วงนี้การเงินจะดีมากๆแต่เนื่องจากมฤตยูที่ถอยหลังอาจจะมีบางส่วนที่ได้ช้าหรืออาจจะต้องได้มาหมดไปเอาไปใช้เรื่องที่จำเป็นแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้อะไรเงี้ยอยู่ดีๆก็มีค่าใช้จ่ายแบบบังคับจ่ายเข้ามาลักษณะนั้นครับหลังจากนั้นวันที่ 29 ตุลาดาวพุธโคจรถอยหลังอยู่ในภพการเงินครับแต่ถอยได้2วันครับวันที่ 31 ดาวพุธย้ายกลับมาทับตัวถ้ามองแบบนี้อังคารที่อยู่เดี่ยวๆแล้วไม่มีดาวอะไรทำร้ายค่ะทำให้การเงินดีแต่ว่าดาวพุธเนี่ยก็จะไปทำร้ายดาวอาทิตย์ที่นะครับทับตัวทำให้บางทีเงินเข้ามาหมดไปไม่เหลือเรื่องรายรับยังดีอยู่เพราะดาวรายได้เสริมเป็นดาวราหูก็ได้ตำแหน่งเกษตรดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินก็ได้ตำแหน่งเกษตรแสดงว่ามันก็จะเป็นมุมดีในช่วงนี้ครับหลังจากนั้นวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับจะไม่มีดาวอะไรอยู่ในภพอริและภพวินาศนะครับเท่ากับว่าอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆก็จะหมดไปด้านจิตใจก็เริ่มดีขึ้นและดาวพุธเองก็ทับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวความสำเร็จทำให้มีลาภผลเงินทองความสำเร็จเข้ามาครับหลังจากนั้นวันที่ 9 พฤศจิกาดาวเกตนั้นย้ายราศีทำให้ในช่วงนี้ก็จะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องความรักพอดาวพ้นออกจากภพวินาศแล้วเรื่องความรักก็จะมีวิ่งเข้ามาให้วุ่นวายสักหน่อยหนึ่งครับหลังจากนั้น นะครับในช่วงวันเดียวกันดาวพฤหัสโคจรถอยหลังอยู่ในภพการงานนะครับทำให้อาจจะมีการติดขัดล่าช้าหรือมีปัญหาสักเล็กน้อยไม่ถึงขนาดใหญ่โตมโหฬารมากครับแต่จะมีความวุ่นวายคือเหนื่อยใจมากกว่าเหนื่อยกายลักษณะนั้นครับและในช่วงวันที่ 17 พฤศจิกาดาวอาทิตย์ย้ายไปเจอกับดาวอังคารแต่เนื่องจากมองว่ามันเป็นดาวนะครับคู่ศัตรูมันก็จะหาเงินยากหน่อยแต่หาเงินได้สำเร็จครับเพราะว่ายังไงเสียดาวที่เป็นดาวความสำเร็จดาวอังคารเป็นดาวการเงินเมื่อดาวความสำเร็จอยู่กับดาวการเงินก็ต้องเป็นช่วงหาเงินได้ง่ายครับและดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังก็กลับมาเดินเป็นปกติอาจารย์มองว่าในส่วนของดาวรายได้เสริมพอดาวเสาร์กลับมาเดินเป็นปกติเป็นดาวคู่มิตรใหญ่แล้วก็ไม่ได้มีมุมดาวอะไรมาทำร้ายอาจารย์ว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงขาขึ้นทั้งด้านจิตใจ การเงินแล้วก็รายได้เสริมครับเพียงแต่ว่าด้านการงานพฤหัสที่ถอยหลังอาจจะทำให้ติดขัดเจรจาแล้วมีปัญหาสักนิดหนึ่งลักษณะนั้นครับหลังจากนั้นวันที่19พฤศจิกายนดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติตอนนี้มีดาวพฤหัสดวงเดียวที่โคจรถอยหลังกับดาวมฤตยูครับนอกนั้นกลับมาเดินเป็นปกติแล้วจะย้ายงานเปลี่ยนงานลงทุนทำนู่นทำนี่สามารถทำได้ครับเพราะดาวศุกร์เป็นเกษตรดาวอังคารกับดาวอาทิตย์ก็อยู่ด้วยกันดาวอังคารเป็นเกษตรดาวราหูเป็นเกษตรดาวเสาร์กลับมาเดินเป็นปกติแล้วแสดงว่าคนลัคนาราศีตุลนี้กว่าจะดีแบบ 100% ต้องรอ4พฤศจิกายนนะครับหลังจากนั้น วันที่28พฤศจิกายนนะครับดาวศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่ในภพการเงินและดาวศุกร์เองเป็นดาวมรณะพอดาวมรณะโคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินนอกจากด้านสุขภาพจะดีขึ้นแล้วนะครับยังมีเกณฑ์ขายบ้านขายรถขายของสะสมขายของมือสองได้ในช่วงดังกล่าวหรือใครที่อยากจะประกาศขายบ้านขายรถขายที่ดินก็สามารถประกาศขายได้ในช่วงนี้ครับหลังจากนั้นวันที่6ธันวาดาวอังคารย้ายราศีครับแสดงว่าในช่วงนี้จะมีคนติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะลูกค้าจะมาจากการทำการตลาดครับแล้วก็ในส่วนของดาวพฤหัสเนี่ยเดี๋ยวเดือนนี้ก็จะย้ายกลับไปอยู่ในภพสุภะละหลังจากนั้นวันที่7ธันวาดาวพุธนะครับย้ายเข้าไปอยู่ในภพการเงินอาจารย์มองว่าใครที่เป็นพนักงานเงินเดือนจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งหรือไปอยู่ในตำแหน่งที่มีรายได้เพิ่มเติมเข้ามาครับแล้วก็วันที่16ธันวาดาวอาทิตย์เองย้ายไปทับอังคารทำให้เป็นช่วงหาเงินง่ายได้อีกรอบหนึ่งเพราะอย่างที่บอกว่าอาทิตย์เป็นดาวความสำเร็จอังคารเป็นดาวการเงินพออยู่ด้วยกันก็เป็นช่วงที่ดีเกี่ยวกับเรื่องเงินครับแล้วก็วันที่22ธันวา นะครับดาวศุกร์ย้ายได้ประทุมเกณฑ์แล้วก็นะครับทั้งที่เป็นดาวประจำตัวไปเจอกับดาวความสำเร็จแล้วก็ดาวการเงินก็ถือว่าในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เนื้อหอมครับแล้วก็หาเงินได้เป็นกอบเป็นกำครับหลังจากนั้นวันที่23ธันวาดาวพฤหัสย้ายกลับไปที่ราศีเมถุนทำให้ในช่วงนี้อาจจะต้องมีการคุยเกี่ยวเรื่องธุรกิจมีการวิเคราะห์เรื่องการตลาดใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็วันที่26ธันวาดาวพุธครับย้ายเข้าไปเป็นเกษตรสลับเรือนคือดาวพฤหัสอยู่เรือนพุธดาวพุธอยู่ในเรือนพฤหัสทำให้ในช่วงนี้คนลัคนาราศีตุลจะต้องออกสังคมเล่นโซเชียลหรือออกไปติดต่อธุรกิจอะไรต่างๆถึงจะได้เงินครับอันนี้ก็เป็นดาวทั้งหมดในครึ่งปีที่จะมากระทบกับคนลัคนาราศีตุลครับทีนี้อาจารย์ก็จะมาวิเคราะห์ว่าถ้าเรามองเรื่องการเงินแบบเดี่ยวๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างปรากฏว่าด้านการเงินนั้นเป็นดาวอังคาร และดาวราหู ดาวราหูเป็นดาวรายได้เสริมเนื่องจากวันที่5พฤษภาดาวราหูเองย้ายเข้าบ้านตัวเองเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าหลังจาก5พฤษภาเป็นต้นมาถ้าใครมีรายได้เสริมอยู่คนคนนั้นก็จะมีรายได้เสริมเข้ามาค่อนข้างดีมีความมั่นคงอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรแต่ได้เรื่อยๆได้ตลอดเช่นบางคนอาจจะทำงานบริษัทแล้วตอนเย็นขายของออนไลน์ดาวราหูนี้ก็จะช่วยให้มีรายได้เสริมกระจุกกระจิกเข้ามาได้ตลอดตลอดลักษณะนั้นหรือว่าใครมีรายได้หลายทางไอ้ตัวรายได้เสริมตรงนี้ก็จะทำให้มีรายได้เข้าเป็นกอบเป็นกำแต่อังคารกับราหูที่เล็งกันตรงนี้อาจารย์บอกแล้วนะครับยังไม่สามารถที่จะย้ายงานเปลี่ยนงานหรือลงทุนได้เพราะดาวประจำตัวซึ่งเป็นดาวศุกร์เองนั้นมันโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะและอังคารที่อยู่กับดาวนะครับอยู่กับราศีสิงห์เนี่ยมันทำให้หาเงินง่ายครับเพียงแต่ว่าอย่าลงทุนมันจะมีอะไรมายั่วยวนเยอะแยะให้ไปทำนั่นให้ไปทำนี่อาจารย์ว่าสิ่งที่ทำเดิมๆอยู่แล้วทำต่อไปครับเดี๋ยวก็จะมีรายได้เข้ามาครับหลังจากนั้นเป็นช่วงไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินมากๆเลยครับคือในช่วงวันที่ 27 กรกฎาคมครับในช่วงนั้นดาวอังคารโคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศและโดนดาวเสาร์โคจรถอยหลังทำร้ายนะครับเพราะนั้นการเงินของคนลัคนาราศีตุลก็จะไม่ดีมีเหตุต้องใช้ต้องจ่ายหรือได้มาหมดไปไม่เหลือหรือว่าได้มาแล้วมันน้อยเกินกว่าที่ เราคาดคิดคาดฝันไว้ครับหลังจากนั้นวันที่12กันยาดาวอังคารโคจรมาทับตัวแม้ว่าจะเป็นประแต่ดาวอังคารก็ไม่ได้อยู่ในภพอริมรณะวินาศแล้วทำให้ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหาเงินได้ดีการเงินดีขึ้นครับทุกอย่างแฮปปี้มีความสุขครับแต่ถ้าจะลงทุนอาจารย์ก็อยากที่บอกนะครับอย่างน้อยนะครับถ้าไวสุดก็คือ4พฤศจิกาเพราะว่าพออังคารย้ายเข้ามาแล้วเนี่ยในวันที่12นะครับดาวศุกร์เองก็จะโดนดาวเสาร์เล็งหลังจากนั้นดาวศุกร์ก็เข้าจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศเท่ากับคนลัคนาราศีตุลถ้าจะดีทุกเรื่องเลยต้องรอหลังจากวันที่4พฤศจิกาไปนะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปการเงินก็ไม่มีดาวอะไรมาทำร้ายแล้วดาวพุธถอยหลังนิดหน่อยก็ไม่น่าจะกระทบกับเรื่องการเงินการทองเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็สรุปเลยเรื่องการเงินถ้าเอาเรื่องรายได้อย่างเดียวจะติดขัดนะครับมีปัญหาในช่วงวันที่27 กรกฎาคมจนถึง 12 กันยาแต่ว่าถ้าจะสามารถย้ายงานเปลี่ยนงานลงทุนเปิดธุรกิจเปิดกิจการได้อาจารย์แนะนำให้รอ 4 พฤศจิกาไปก่อนนะครับ ส่วนการซื้อของใหญ่ซื้อของมีราคาก็เป็นช่วงเดียวกันครับ4พฤศจิกาเป็นต้นไปค่อยเริ่มทำนู่นทำนี่ทำนั่นครับทีนี้ตัวดาวการงานกันบ้างดาวการงานนั้นเป็นดาวจันทร์ดาวจันทร์นั้นเดินค่อนข้างเร็วทำให้นะครับไม่สามารถจะบอกได้ว่าช่วงไหนดีแต่ว่าดาวพุธที่ย้ายเข้ามาอยู่ในภพการเงินดาวอาทิตย์ที่ย้ายเข้าไปอยู่ในภพการงานอะไรลักษณะนี้อาจารย์ก็จะบอกเราเป็นสโคปให้ว่าอาทิตย์ที่ย้ายมาถ้าใครตกงานอยู่อาจารย์ว่ามีเกณฑ์ได้งานในช่วงที่17กรกฎาคมจนถึงวันที่17สิงหาแต่อังคารเนี่ยย้ายไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มองว่าห้ามลงทุนแต่ถ้าใครตกงานมีเกณฑ์ได้งานอะไรลักษณะนั้นครับแล้วก็ถ้ามันทนไม่ไหวจริงๆอยู่ไม่ได้แล้วต้องการจะไปนะครับอาจารย์ก็มองว่าจุดที่พอจะสามารถทำเนาได้นะครับก็คือในช่วงตั้งแต่วันที่13 14 15 3วันนี้ถ้าจะย้ายหรือจะเริ่มอะไรใหม่ครับหลังจากนั้นนะครับดาวศุกร์เองจะย้ายราศีในวันที่16กันยาแล้วก็โดนดาวเสาร์กับดาวราหูเล็งเพราะฉะนั้นถ้าอยากย้ายงานเปลี่ยนงานก็มีแค่13 14 15กันยายนครับนอกนั้นไม่สามารถทำได้ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานเพราะนั้นถ้าอยากดูละเอียดเดี๋ยวอาจารย์จะไล่เป็นรายวันให้แต่ว่าให้ไปติดตามในดวงรายเดือนครับต่อมาเกี่ยวกับด้านสุขภาพอาจารย์บอกเลยครับสำหรับคนลัคนาราศีตุลครึ่งปีหลังระวังตลอดเลยครับแต่จุดที่น่ากลัวหรือต้องระวังที่สุดจะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่13กันยาจนถึงวันที่4พฤศจิกาเพราะว่าทั้งดาวเกตและก็ดาวมฤตยูนั้นโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะแล้วก็ในช่วงดังกล่าวดาวมฤตยูโคจรถอยหลังในวันที่29กันยาด้วยเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าระวังเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์ระวังเรื่องการผ่าตัดระวังทั้งปีเลยถ้าเป็นไปได้นะครับมีเวลาไปปล่อยชีวิตเช่นไปปล่อยปลาหน้าเขียงไปบริจาคเกล็ดเลือดไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์อะไรลักษณะนั้นบ้างนะครับสำหรับคนลัคนาราศีตุลแล้วก็เรื่องสุดท้ายเรื่องความรักครับเรื่องความรักอาจารย์มองว่าหลังจาก4พฤศจิกาเป็นต้นไปตัวดาวนะครับ ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอาคบยาวคบนานก็จะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่4พฤศจิกาแต่ไม่เกินวันที่6นะครับ ธันวาเพราะว่าหลังจากวันที่6ธันวาดาวอังคารจะย้ายราศีและดาวอังคารจะเสวยฤกษ์ไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้คบทนคบยาวคบนานแล้วก็เป็นคนที่นิสัยรวยก็คือมีตังค์เยอะนะครับจะเป็นช่วงวันที่นะครับ4พฤศจิกาจนถึงวันที่5ธันวาเพราะว่าวันที่6ธันวาดาวอังคารนั้นย้ายราศีครับส่วนเกณฑ์ไม่ดีสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับคือตั้งแต่วันที่ นะครับ1กรกฎาไปเลยแต่1กรกฎาเนี่ยอังคารโดนดาวราหูที่เป็นเกษตรเล็งก็ไม่น่าหนักหนาเท่าไหร่แต่จุดที่ต้องระวังมีเกณฑ์เลิกลาหรือมีเกณฑ์มีปัญหาเรื่องความรักจะช่วงที่1ก็คือวันที่27กรกฎาคมจนถึงวันที่12กันยาครับช่วงที่1แล้วก็ช่วงที่2ครับคือในช่วงวันที่16กันยาจนถึงวันที่11ตุลา2ช่วงนี้ คนมีคู่ต้องระวังนะครับจะมีปัญหาเรื่องความรักอาจจะมีถึงขนาดเลิกลาอะไรกันไปเลยก็ได้นะครับเพราะนั้นเป็นจุดที่น่ากลัวที่สุดเพราะดาวเสาร์นั้นโคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นระวังเรื่องความลับมีอะไรปิดบังเปิดเผยกันไว้สักนิดหนึ่งแล้วกันครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดดวงครึ่งปีครับสวัสดีครับ